เมย่า
ครับ
เมย่าอยากไปไหนไหม
ไปได้หมดเลยค่ะ
โอ้โห แล้วพวกแกไม่มีหนุ่มๆเหรอ
ไม่มี
เอาดีเสียงแกเหมือนโดนเพิ่งทิ้งมาเลยว่ะฮันนี่
<laughs>
ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรเว้ย แกจำรักคำครั้งเก่าได้ป่าวะ
รักรักใครเหรอ
กูไม่พูดละ <laughs> เดี๋ยวกูเดิน
รักรักใครเหรอ
เปล่าไม่มีอะไรหรอกเว้ยเรื่องมันเก่าๆแล้วเว้ยเนาะ อืมเรื่องอะไรครั้งเก่า
คิดถึงสมัยก่อนเหรอ
เราไม่ได้คิดถึงอะนะสมัยก่อนอะทำไมเหรอ
สมัยก่อนที่ที่โดนด่าใช่ไหมที่โดนด่าคาแลนอะ
มัน ใครด่าเราเหรอ เราโดนใครด่าเราโดนเธอด่าเหรอ
ไม่ใช่
แกจะบ้าเหรอ เราคงไม่เจ็บหรอกแกร้องเพลงให้เราฟังหน่อยได้ปะ
เพลงอะไรอีก
ได้ปะล่ะไม่เจอนานร้องเพลงให้เราฟังหน่อยได้ปะ
ไม่เอาเราร้องไม่เพอ
เฮ้ยร้องเพราะเราจำได้เราจำได้แกเคยร้องให้เราฟังอยู่ แล้วเราจำสถานที่ได้ด้วยว่าแกร้องเพลงให้เราฟังตรงไหน มัน
ไม่เราร้องเพลงไม่เป็น
อยากไปไหนกันหรือเปล่า
ตามไป
ตามบายเหรอ
ไป
โหเราเจอแกครั้งนี้แกพูดเพราะขึ้นนะเนี่ย
อ้าว
เมย่า
ครับ
โอ้โห เลขาส่วนตัวอยากไปไหนไหม
จะให้หนูทำอะไรคะ
ฮะ
เดี๋ยวว่าจะไปซื้อเข็มให้พี่จอร์ดอะค่ะ
ซื้อเข็มเหรอ
ใช่ มันจะรีทุกหลอดเลยค่ะ
อ๋ออยู่มันมันมันต้องไปที่แลนแลนไหนเหรอครับ
อ่ะเดี๋ยวหนูลองทักหาคนขายดูค่ะ
อ๋อได้ครับได้ได้
เน่อะไร
ฮะ
เน่อะไร
โอ้โห หนึ่งเก้าห้าห้า โอ้ยเฮียเอาไง โอ้โห เมย่าเอาเป็นตังแทนได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ
ไหนก็ได้เข็มแล้วขอเป็นตังแทนก็ได้ครับ หนึ่งเก้าห้าห้าครับ จะได้ไม่น้อยใจกันอ่ะ โอ้โห พันล้านให้พี่พันล้านเลยเหรอ เพื่อนแกเงียบมากเลยอ่ะน้องเลยนะ น้อยหน่าปะ
อะไรเนี่ยน้อยหน่าอะไรเนี่ย
<laughs> เพื่อนแกเชื่อนะขออีกรอบฮานอยเหรอ
นัวเลย
ชานวยชานวย
ชานวย
อืมอืม
อ๋อชานวย สามารถพูดได้นะครับพูดพูดคุยได้เลย
ไม่พูดดีกว่า
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ชอบพูดอ่ะครับ
ชอบฟังมากกว่า
ชอบฟังมากกว่าเหรอชาชานวยชานวยมีหนุ่มยังครับชานวย
ยัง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 
อืมชานวยเป็นผู้เล่นใหม่เหรอ
ใช่ใช่เพิ่ง landing วันนี้เลย
เอาดีเพิ่ง landing เลยเหรอ
ใช่ใช่
คือแบบเราขึ้นอันนี้ให้ไงอาวุธไอ้ที่มันที่มันต้องใช้
อืม
ห้า เอ็ม กับเงินอะ
อ๋อ
เงินแดงอะ เราบังคับให้มาเอาไง
แล้วแกออก
คือคุยกับเพื่อนเราดีๆหน่อยนะคือเราพามาจากที่นู่นเลยอะ
ที่ไหนอะ
ที่เมืองดาวอะ
คัมมินเหรอ
ใช่ขำสิ
อ๋อแก
เอา
แกแกตลกกับเราเหรอ
ฮ่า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  อืม
<laughs>
อืม
โอ้ย
โอ๊ย
แม่งขี่รถเขี้ยววะแม่ง มีกล่องซ่อมปะ เอากล่องซ่อมไปสิ มีกล่องซ่อมปะ
เลขอะไร
มีค่ะ
โอเค เอามาไว้ก็ได้นะหนึ่งเก้าห้าขอบใจครับ
พี่ไปละ
<laughs> อะไรกันวะเนี่ยไอ้เหี้ย เกิดเกิดศึกใหญ่ไม่มีใครน้อยใจใช่ไหมครับ อันนี้คืออยู่กับพี่จอร์จไม่มีใครน้อยใจใช่ไหมครับ
พี่เป็นบ้าเหรอ
ก็บอกพี่จอร์จได้นะถ้าพี่ถ้าพี่จอร์จรักหนูหนูไม่เท่ากันบอกบอกคือบอกพี่จอร์จได้
รั่วเลย
เอ้า ก็บอกพี่จอร์จได้เออ พี่พี่จอร์จรักหนูหนูไม่เท่ากันเลยอ่ะ
ไม่ต้องรักหรอก
ทำไมอ่ะ
ฉันไม่ต้องการ
โอ้ย เมย่าต้องการไหมครับ
ต้องการค่ะ
โอ้เฮ้
ถ้าใครต้องการหนูอยู่ข้างพี่จอร์จเสมอนะ
โอ้ย ฟังไว้นะนางฮันนี่ แก
ในเมื่อคนเรามันไม่รักกันแล้วอ่ะมันจะอยู่ข้างกันไปทำไม
ฉันเคยรักแกเว้ย แต่แกดันทิ้งฉัน
รักใครเหรอแค่เคยเหรอ
ดอกเดียวเน้นๆ
พี่จอร์จว่ารถมันหนักๆไหมคะ
โอ้ย
เออไม่ต้องพูดหรอกครับลงให้
อ๋อคนนี้ละอืม
นี่แกจะน้อยใจทำไมเนี่ย แกน้อยใจเหรอ
หยอกเล่น
หยอกเล่นเฉยๆนะ เฮ้ยแก แกจะน้อยใจทำไม หาน้อย แกน้อยใจทำไมเนี่ย
ไม่จำเป็นค่ะกลับเองได้
ฮันนี่ แกขึ้นรถฉันมาดีกว่า
รักกับเขาให้เต็มที่เลยค่ะ
อะไรนะ
รักเขาให้เต็มที่เลย
ฉันบอกว่าเป็นเด็กฝึกงานไงล่ะ ฉันจะรักอะไรน่ะ มาขึ้นมา <laughs> ใหญ่ชนใหญ่ กูจะรั่วไอ้เหี้ยใหญ่ชนใหญ่เฉย
ถ้าพี่จอร์จงอแล้วเขาไม่เห็นค่าก็ไม่ต้องงอก็ได้นะคะ
โอ้ย งั้นเราไปสวยสุขกันสองคนเถอะนะ โอเคไหม
ครับยินดีเสมอค่ะ
เฮ้ยปะเดี๋ยวเอากลับไปด้วยอ่ะเชี่ยมันไกลเกินสารน้องมันไปเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปส่งขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
ไม่ไม่จำเป็นค่ะเดินเองได้เพราะปกติก็เดินเองอยู่แล้ว
เจ๊ หล่อเลยช็อตเนี้ยขึ้นมาเร็วเดี๋ยวพาไปส่ง ขึ้นมา เร็ว ขึ้นมามา
เดินด้วยตัวเองมาตลอดไม่ต้องพึ่งใคร
เดี๋ยว <laughs> บี วาย Lemon ที อาร์ พี ขึ้นมาเร็ว เร็วขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปส่องเดินมันไกลเร็วขึ้นมา
ใกล้ถึงแล้วโรงพยาบาลก็มี
โอเค ไอสัตว์ได้ เชี่ย <laughs> ดื้อไอ้เหี้ย
พี่ซอยไม่ต้องง้อหรอกค่ะข้างๆพี่ก็มีหนูไงคะ
โอ้ยไหน โอ้โอ้บไดบ้าแต่บ่
<laughs>
โอเคโอเคฮัลโหล
อ่ะ
แกจะน้อยใจฉันปะเนี่ย
ไม่อ่ะ
ทำไมอ่ะไม่เสียงแกดูงอมๆจัง
เราไม่ค่อยอยากพูดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปอ่ะก็เหมือนเดิมอ่ะ
อ้าวเหมือนเดิมอะไรอ่ะแก
ถ้าคนที่แบบมันไม่รักกันแล้วอ่ะสุดท้ายอ่ะมันก็ต้องจากกันเป็นเรื่องธรรมดา
ถ้าคนรักฉันจริง
โปรดทิ้งฉันไป
เราเราทิ้งแกไม่ลงอ่ะฮันนี่
ทิ้งเราไปกับเขาเถอะเราไม่ชอบเป็นตัวเลือกของใครอ่ะ
เราไม่เคยมองแกเป็นตัวเลือกเลยนะเว้ยมันจะรอไปไหน
เรา กวนแล้วนะลาก่อน
โอ้ยฉันทิ้งแกไม่ลงจริง เลมอน
แต่แกก็ทิ้งเรามาตลอดไม่ใช่เหรอ ที่เราเห็นน่ะ
มึงทิ้งกู
มึงสิ
มึงทิ้งกูก่อน
อุ้ยอีเหี้ยโอ๊ยใครชนนักหนาวะโอ๊ย
มึง เอ้ามึงทิ้งกูเพราะว่ากูเรียกมึงว่ากางเกงช้างจำได้ไหม
เพราะว่า มึงเรียกกูชบาแก้วค่ะ
ตอนนี้เป็นชบาแก้วไหมหรือไม่ใช่
เหนื่อยละเหนื่อยเป็นในสิ่งที่คนอื่นต้องการละ
เดี๋ยววันหลังเราจะซื้อดอกไม้ไปง้อแกกันนะ
เขาเป็นดอกไม้จันทร์
โอเค
เขาอะแกก็อยู่กับเขาไปเลยแกไม่ต้องโทรมาหาเราอีกเราจบกันเพียงเท่านี้แหละ
ไม่แต่แกโทรมาแล้วนะเว้ย
ก็เรามาบอกไงว่าจากนี้ไปน่ะ ไม่ต้องโทรมาแล้วนะ
แล้วถ้าเราโทรไปหาแก จะเป็นจะเป็นแกรับหรือจะเป็นสามีแกรับ
ฮะ
ถ้าเราโทรไปหาแกอีกรอบจะเป็นแกรับหรือว่าจะเป็นสามีแกรับ
สามี
ใช่
ไม่มีอ่ะไม่อยากมีด้วย
มันเจ็บเหรอ
คนเดียวได้ไม่ต้องการใคร
เชี่ย แกแม่งเอาเท่เลยเลย
เมื่อ
ฮะ
ที่เราเคยให้ใจคนคนหนึ่งไปอ่ะแล้วเขาแบบ
<laughs>
ไม่เห็นค่าอืมก็จะกลายเป็นแบบนี้แหละนะ
แม่งรั่วเลยว่ะฮันนี่
รั่วก็หาอะไรมาอุดสิตีนอุดปากเปล่า
พี่หลงอะไรในตัวเขาเหรอคะที่เมย่าสู้ไม่ได้
โอ้ยพี่ชอบ พี่ชอบงานเขาครับ
หนูเป็นชบาแก้วให้พี่ได้นะคะ
โอ้ว่าไงชบาแก้ว
ครับว่าไงกันกล้วย
โอ้การกล้วย <laughs> เย้ปวดท้องอ่ะ <laughs>
ก็นางเอกก็ต้องคู่กับพระเอกอยู่แล้วถูกไหม
โอ้ยพูดดีแม่งาทองพี่ เดี๋ยวขอโทษไปเยอะเยอะมานึงฮัลโหลแก แก แกได้ยินเราปะเนี่ยเรามีชาบาแก้วนะเว้ยเรามีชาบาแก้วของตัวเองนะเว้ยโทษทีนะเว้ย
โอเคก็เลือกเขาไปแล้วโทรมาทำไมมีอะไรเหรอ
พี่จอร์ดบอกได้ไหมคะว่าเมย่าสู้เขาตรงไหนไม่ได้
โอ้โหสุดๆว่าไงเลมอนว่าไงแกได้ยินฉันไหมว่าไง
เออ เดี๋ยวมา
อะไรวะ เมย่าไม่ต้องสู้เลย พี่จอร์ดให้ธงชนะเลิศไปเลย
หนูก็ให้พี่จอร์ดเป็นที่หนึ่งในใจมาโดยตลอดเลยนะคะ
โอ้โห แหม่
ยังไงก็พี่จอร์ดดีวะ
โอ้โห ว่าไง
คงเลือกเขาสินะบรรยากาศตอนนี้ก็คงเหมาะสมแล้วล่ะที่เราจะเป็นแบบนี้
โอ้ยฝนกำลังตกเลยอะ เลมอน
ที่อยู่ในใจเราอะ
โอ้ฝนเหรอ
ฝนน่ะอยู่ในใจแต่ตีกวด มึง
กูไม่กัด กูไม่กัด
งั้นเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
งำงำงำไหนเพลงไหนลองเพลงให้ฟัง
จะฟังเพลงอะไร
ได้หมดอ่ะ เอาเพลงที่แบบว่าหมายถึงตอนนี้ด้วย ฮะ เอาเพลงที่หมายถึงตอนนี้ได้ปะ อะไรเนี่ยแกร้องอะไรของแกเนี่ย ขอเพลงที่หมายถึงตอนนี้ได้ปะ
อยากฟัง อยากฟังอ่ะ ก็มาฟัง
ฮะ
สดๆเอาเอง
ตรงไหนอะอยู่ไหนอะ
ที่เดิมที่มารับ
ที่เดิมที่มารับอยู่อยู่ไหนวะ อ๋อแลนฮะใช่ปะเฮ้ยเบลด้วยวะ
คงจำกันไม่ได้
พี่อยากฟังเขาร้องเพลงเหรอคะ
เบลแดง เดี๋ยวฉันกำลังไปนะเลมอน
เมย่าก็ร้องให้ได้นะคะ
โอ้ เมย่าจะร้องให้พี่ฟังอีกเหรอ ไหนร้องให้พี่ฟังสิ
ค่ะ อุ๊ย
เพลงอะไรเหรอครับที่ร้องให้พี่จอร์ดฟัง
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกเธอก็เลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอีกเดือนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่าไปเสียเวลาร้องขออะไรเธอไม่มีวันได้คืน
อื้อหือ พี่ว่าพี่พี่ว่าพี่ไม่ต้องไปเบลเบลแดงว่าโอ้โหครบเครื่องเลยคนเนี้ย ไปดีไหมว่า ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลแกได้ยินเราปะ
ว่าไง
มี น้องก็ร้องเพลงให้เราฟังด้วย
เราออกเกมแล้วนะไว้เจอกันใหม่
เฮ้ย แกเพิ่งไป
มีอะไรเราจะไปแล้วเรามาแค่แป๊บเดียว
เดี๋ยวเราไปฟังแกร้องเพลงหน่อยก็ได้
ไม่ไม่อะไม่
เฮ้ยแกอย่าเพิ่งไปดิ <laughs> กลัวไม่ใช่ละกลัวไม่ใช่แล้วเนี่ย
อะไร เราเราเป็นสล็อตช่วยไงเราก็มาแค่แป๊บเดียว
แกคือแกคือสล็อตเว้ย สล็อต สล็อต machine <laughs> กำลังไป
ไม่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 
เฮ้ยแกเป็นอะไรของแกเนี่ยฮันนี่
มีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกเราจะไปแล้ว
มีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกแกจะไปไหนเหรอ
ทำไมพี่ต้องง้อเขาด้วยอะคะทั้งๆที่หนูก็มีพร้อมให้พี่ทุกอย่าง
ต้องรู้หรอก
โอ้โห เชี่ยคิดซะว่านางนั่นเป็นเพื่อนพี่กันนะเคยไหมเมย่า
หนูคิดไม่ได้อะดิคะหนูห่วงค่ะ
หนูห่วงพี่เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ย โอ้ย อาจจะไปไม่ถึง
แล้วหนูห่วงพี่จวดได้ไหม
<laughs> อะไรนะครับ
หนูห่วงพี่ได้ไหม
โอ้ย อือ หนูคิดว่าหนูห่วงพี่ได้ไหมนะครับ
ไม่น่าได้ค่ะ
โอ้ย อยากห่วงก็ห่วงเลยสิครับพี่ไม่ว่า เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่มา
พี่อนุญาตแล้วใช่ไหมคะ
จัดไปเลยครับเมย่า
หนูพร้อมหัวโล้นคู่กับพี่นะคะ
โอ้โห ให้ตายเถอะ สุดยอดจริง ว่าไงก่อนแกจะไปแกจะร้องเพลงอะไรให้เราฟังวะ
ไม่มีอ่ะเราไปเลยแหละ
แกเพิ่งไปสิ
มีอะไรอีก
มีอะไรอีกไหมอ่ะไหนร้องเพลงให้ฟังสิ ไหนอ่ะแกบอกแกร้องเพลงให้เราฟังก่อนที่ก่อนที่แกจะไปไง แกกำลังนึกเนื้อเพลงเหรอ
ไม่ เรามามาเพื่อบอกลา
โอ้ยนี่แกจะไปไหนอ่ะ
ไปที่ไหนก็ได้
ก่อนไปขอสักซิงเกิลได้หรือเปล่า
ไม่ มองหน้าทำไม
โอ้ยเราอยากดูสายตาแกน่ะ ไม่ได้เห็นนานละ
อ๋อตาบอดอะ ที่ไปเลือกคนอย่างแก
ถ้าเขาไม่รักก็มาซบหนูนะคะ
ถ้าเราจะฟังแกเราใส่หูฟังดีกว่าแต่น่านัดแต่แต่น่านัด ไม่เป็นไรอะ เราว่า ไปกับแกดีกว่าวะ เมย่า
ครับ
ฮันนี่ เราขอโทษนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ที่เราเคยรักแก
ไม่ต้องรักอ่ะดีละ
ไม่ต้องมารักกู